ก็สำหรับความพร้อมไฟต์นี้ก็เต็มที่ครับ ก็ตอนนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ก็เหลือแต่เวลาชกอย่างเดียวครับ ก็ซ้อมมาประมาณ เดือนครึ่งได้ครับ รู้ตัวก็ประมาณเกือบสองเดือน วันที่ ยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้เป็นครั้งแรกของก้องธรณีก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ยินดีที่จะชกนะบางคนคิดว่าอาจจะง่ายครับ อาจจะว่าผมชนะง่ายอะไรง่ายครับ แต่อย่าอย่าคิดอย่างนั้นเลยครับ ถ้าไม่มีถ้าไม่สูสีจริงเขาไม่จัดแน่นอน และผมเชื่อว่าน้องเขามีดีที่จะชนะผมแน่นอน ตัวผมเองสำหรับตัวผมเองคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีครับที่ได้ชกก่อนที่จะไปต่อยกับแฮกเกอร์ตี้ในรูปแบบของผมเลยคือทุกไฟต์ผมจะระวังหมัดเป็นหลักเลยครับ เป็นหลักที่ผมชกทุกไฟต์ที่ผมไม่เคยที่ผมไม่เคยประมาทเลยคือหมัดครับหมัดที่ผมแบบว่าไม่ว่าคู่ต่อสู้วันนั้นจะเป็นใครผมต้องระวังหมัดครับก็ถ้าเป็นส่วนของก้องธรณีก็ การเตรียมตัวก็เต็มที่ครับร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็อยากชนะครับไฟต์นี้ผมอยากชนะในการซ้อมของผมรูปแบบการซ้อมของผมก็คือการวางแผนการเตรียมตัวให้ดีครับเพื่อที่จะไปสู้กับก้องธรณีผมคิดว่า ไม่ง่ายแน่นอน และตัวผมเองไม่เคยประเมินคู่ต่อสู้ต่ำด้วย แล้วผมคิดว่า ก้องธรณีต้องมีดีครับ
ซุปเปอร์เล็กไม่ประมาทครับคิดว่าก้องธรณีต้องมีดีไฟที่เจอกันไฟนี้ครับโอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฟที่น่าดูน่าชมเหมือนกันและสำคัญคือถ้าแพ้ไฟนี้ซุปเปอร์เล็กจะดูหมองทันทีในการไปเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับเพราะฉะนั้นเราถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฟสำคัญของทั้งคู่เลยก้องธรณีกับโอกาสขึ้นริบที่ราคาเป็นรอง สามหนึ่ง ถามว่าแพงไหมก็อาจจะดูว่าแพงไปนิดหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าประกบกันนะในมวยไทยห้ายกคู่นี้ถ้าเป็นยุคก่อนที่ซุปเปอร์เล็กต่อยมวยไทยห้ายกอยู่ประกบกันก็ซุปเปอร์เล็กอาจจะต่อไม่ได้แพงขนาดนี้นะครับเพราะเป็นนวมใหญ่เนาะแต่พอเป็นนวมเล็กครับแน่นอนว่าต่อแพงแล้วคนที่ต่อแพงๆบางทีก็ถึงนับถึงน็อกเหมือนกันนะครับมวยพลิกกันให้เห็นเยอะเลยสำหรับรายการ onelumpinee ครับมวยนวมเล็กมวยไทยแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังนะครับก็ต้องเป็นกำลังใจให้นักชกทั้งคู่เลยครับอยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งก้องธรณีถ้าผ่านซุปเปอร์เล็กไฟนี้ได้เป้าหมายต่อไปของเขาคือรถถังแต่ซุปเปอร์เล็กครับคือคำตอบถ้าหากเขาแพ้ไฟนี้การเจอกับแฮกเกอร์ตี้จะดูหมองเลยทันทีนะครับก็แพ้ไม่ได้ครับสำหรับซุปเปอร์เล็กครับ